สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ นี่ให้ดูตลาดบิตคอยน์ครับ นี่คือสภาพจริงของตลาดบิตคอยน์ที่วิ่งนะครับผม คือมันไม่น่าเทรดมากๆอยู่แล้ว นี่คือบิตคอยน์นะครับผม ตลาดคริปโตคือไม่น่าเทรดเลยนะครับ คือมันมั่วมั่วไปหมดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมา ดูตลาดของเรา วันนี้จะสรุปรวบยอดให้หลายคนไม่เข้าใจนะครับผม ไปถึงคนใหม่ๆ บางที เริ่มดูEP 150 มาแล้วอาจจะ ตอนเริ่มดูอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจตอนแรก แต่ถ้าดูครบหมดเนี่ยคุณจะเข้าใจได้ แต่เดี๋ยวคลิปนี้จะสรุปเอาไว้ว่าโอเค Forex มันเป็นยังไงนะครับผม Forex นะครับ มันคือการจับคู่ค่าเงินสองสอง ค่าเงินมาเจอกัน ก็เรียกว่าเป็นคู่เงินนะครับผมคืออย่างเช่นตรงนี้อังกฤษเจอกับ US ดอลลาร์ก็เหมือนกับมวยนะครับผม ตัวไหนแข็งกว่า ตัวข้างหน้าถ้าแข็งกว่ากราฟก็ขึ้นนะครับผมตัวข้างหน้าถ้าอ่อนกว่ากราฟก็ลงนะครับผม ดูตัวข้างหน้าเป็นหลักครับผม ก็คือดูข้างหน้าข้างหลังนั่นแหละ มันมีอ่อนอ่อนกว่าแข็งกว่ากับอ่อนกว่านะครับผม แต่ถ้าแข็งแข็งเหมือนกันอ่อนอ่อนเหมือนกันกราฟไม่ไปไหนเรียกว่า sideway นะครับผม ถ้าอังกฤษอ่อนกว่าดอลลาร์นะครับ ถ้าอังกฤษอ่อนกว่า แล้วก็ดอลลาร์แข็งเนี่ยกราฟลง ถ้าอังกฤษแข็งแล้วก็ดอลลาร์อ่อนเนี่ยกราฟขึ้น ถ้าอังกฤษแข็งดอลลาร์แข็งกราฟ sideway ไม่ไปไหน ถ้าอังกฤษอ่อนดอลลาร์อ่อนกราฟ sideway ไม่ไปไหน อันนี้ตัวอย่างนะครับผม ไปดูคลิปเอาแล้วก็เดี๋ยวมีมันดูคลิปตั้งแต่ EP 150 ขึ้นมาแล้วค่อยๆทำความเข้าใจไป มันต้องศึกษาค่อนข้างเยอะในการที่จะลงทุนนะครับผม ไม่ใช่ว่าเอ้ยโผล่มาเอ้ยทำได้เลยไม่ใช่นะครับผม โอเค ตลาดถ้าตลาดหุ้นเนี่ย ราคาลงมาเนี่ย ไม่เป็นไรเถอะ ถ้าตลาดหุ้นราคามันลงมา เขาก็ช้อน buy กัน พอราคาเรียกว่า entry พอราคามันขึ้นไปเขา sell เรียกว่า exit คือมันจบแค่นั้นกำไรแค่นั้น แต่ของ forex คุณ buy ขึ้นไปถ้ามี TP เป็น TP แล้วก็เป็นการเก็บกำไร คุณก็เก็บกำไรขึ้นมาได้ buy ถ้ากราฟขึ้น คุณเก็บ TP กำไร แล้วมันสามารถทำอะไรกับขา sell ได้ด้วย sell ถ้ากราฟลงคุณเก็บ TP คุณก็ได้กำไร แบบนี้นี่คือ forex buy ได้กำไรตอนกราฟขึ้น sell ได้กำไรขาลงนะครับผม แต่ถ้าเป็นตลาดหุ้นคุณแค่รอช้อน buy buy entry buy แล้วก็ไป exit ตรง sell ด้านบนคือการขายออกไป เวลาราคาสูงสูง ราคาต่ำๆเรา buy ราคาสูงๆเรา sell อันนี้มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะตลาดหุ้นตลาดไหนๆเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ผมมีกล่องให้นะครับผม ด้านล่างนะครับผมจะมี ขวามือมุมจอล่างสุดจะมีกากบาทจุดๆอยู่นะครับ เราสามารถชี้ได้แล้วก็กดสามเหลี่ยมด้านล่างตรงกลางจอมันมีสามเหลี่ยมกดสามเหลี่ยมเราสามารถวัดได้นะครับ ผมว่าระยะคือเท่าไหร่ อันนี้เอามาใช้วัดกล่องก็ประมาณ 120 ประมาณนี้ใช้ได้ กล่องเราขนาด 120 นะครับผม แล้วก็ เราสามารถใช้วัดจุดเข้าจุดเปิดได้ด้วย หรือว่าระยะห่างจาก EMA ส้ม เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องการทำความเข้าใจตรงนี้ คลิปนี้อาจจะไม่มีเวลาสอนได้ละเอียดนัก คุณจะต้องไปดูตั้งแต่ EP 150 ขึ้นมาจนถึงคลิปปัจจุบันนะครับผม เพราะว่าในแต่ละคลิปมันมีความสอนอย่างละเอียด มีการสอนมาเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาในการสอน ถ้าอัดคลิปนี้สอนทั้งหมดก็อาจจะเป็น 3 ถึง 4 5 ชั่วโมงไปเลย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปดูใน EP 150 ขึ้นมานะครับผม ทีนี้เนี่ยเรามีกล่อง 120 นะครับผมทะลุด้านบนขึ้นไปคือ red zone นะครับ ถ้ากราฟทะลุขึ้นไปเราเรียกว่า red zone คือบริเวณที่เราสามารถเข้า sell ได้นั่นเองนะครับ วัดจาก EMA สีส้มตรงนี้นะครับ EMA สีส้มของผมตอนนี้ใช้คือนะครับ มันเปลี่ยนใหม่สักนิดนึงEMA สีส้มที่ผมใช้ตรงนี้ Open 47 -4 สีส้มนี่นะครับ line width 2 line dash 0แบบนี้นี่คือ EMA สีส้มนะครับ จาก EMA สีส้ม สังเกต ใต้กรอบสี่เหลี่ยมอยู่เหนืออยู่ตรงเส้น EMA สีส้มหรือประมาณนี้นะครับ กราฟทะลุขึ้นไปข้างบนคือ red zone นะครับ ส่วนด้านล่างถ้ากราฟมาด้านล่างเอากรอบสี่เหลี่ยมลงมาด้านล่างนะครับพอกราฟมาด้านล่างใต้EMA ส้มแตะตรง EMA ส้มนิดนึงก็ได้นะครับผม ถ้ากราฟทะลุลงมาด้านล่างทะลุกรอบลงมาด้านล่างนะครับ คือ green zone เราคือบริเวณที่เราสามารถเข้า buy ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเช็คกรอบด้วยเพราะบางทีมันเคลื่อนเราต้องคอยเช็คตลอด confirm อีกทีนึงจาก EMA ส้มก็ได้เพราะระยะห่างจาก EMA ส้มคือสิ่งที่เราต้องการนะครับผมระยะห่างจาก EMA ส้มตรง115 120ขึ้นไปนะครับผม ตรงบริเวณที่กราฟวิ่ง นะครับ เราถึงจะเข้า buy นะครับ ทางนี้นั้นเรื่อง Green Zone Red Zone ตรงนี้คุณต้องย้อนไปศึกษาตั้งแต่ EP 150 ขึ้นมาเพื่อความเข้าใจอย่างละเอียดด้วยตัวเองนะครับผม ต่อไปเรามี EMA ฟ้านะครับผมที่เข้ามาช่วยในอันนี้น่าจะ add เข้ามาใน EP เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้3คลิปก่อนจากนี้ย้อนกลับไป น่าจะ EP 186 นะครับผม กราฟนะครับผม ทะลุขึ้นไปนะครับ คุณเข้า buy กราฟทะลุลงมาคุณเข้า sell สำหรับ EMA ฟ้ามันสำหรับใช้บอก trend line ถ้าอยากเข้าใจละเอียดย้อนกลับไปดู EP 186 ตรงนี้ขึ้นมา EP 186 ขึ้นมานะครับผม จนถึงปัจจุบันก็คืออธิบายไว้ในคลิปที่แล้วก็อธิบายไว้เหมือนกัน ก็ พยายามย้ำให้เข้าใจประมาณเนี้ย ถ้าทะลุขึ้นไปแบบเนี้ยอยู่บนเส้นสีฟ้าเราเข้า buy ถ้ากราฟอยู่ใต้เส้นสีฟ้าเราเข้า sell ประมาณนี้ แบบเนี้ย ทะลุเส้นสีฟ้าลงมาเรา sell นะครับ แต่มันใช้ดูประกอบ trend line ว่ามันไม่สามารถใช้ดูจุดเข้าจุดเปิดได้แบบโอเคสำหรับเส้นฟ้า เพราะนั้นเราก็จึงมี MACD เข้ามาช่วยนะครับผม MACD ด้านล่างนี้เป็น histogram กับ crossover นะครับ สูตรอยู่ใน EP 188 นะครับ ต้องย้อนกลับไปดูเนาะเพื่อความเข้าใจในการทบทวนของเราด้วย จะได้เข้าใจอย่างละเอียดนะครับ มันจะมีแท่งๆตรงนี้อยู่ ถ้าเส้นสีแดงออกไปสัก1-2แท่งนะครับผมบนด้านบนของภูเขา มันจะเป็นเส้นผ่าตรงกลางตรงนี้นะครับ 0.00 ของ MACD ด้านบนคือคุณบริเวณที่คุณควรจะเทรด sell ถ้ามันกระโดดจากภูเขาออกมา เห็นแท่งสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ1-2แท่ง คุณสามารถเข้า sell ได้ แล้วบังเอิญมันมาตรงกับEMA ที่กำลังตัดลงมาพอดีกราฟกำลังตัดลงมาพอดี แล้วตรงนี้confirm คุณสามารถเข้า sell ได้ยาวๆเลยตรงนี้ พูดได้คำใดว่าอิ่มอะอิ่ม คือตรงนี้อิ่ม แล้วก็ cross over นะครับผมน้ำเงินตัดอยู่บนแดงบนยอดภูเขาแบบเนี้ย คือเข้า sell ได้ เพราะฉะนั้นคุณมี3 confirm ตรงนี้ และอีกหนึ่ง confirm ที่คุณควรจะ confirm คือ sentiment ใต้กราฟจะมี market sentiment บอก sentiment คือเปอร์เซ็นต์จำนวนคนที่เข้า buy sell ปัจจุบัน คนเข้า buy กี่เปอร์เซ็นต์ คนเข้า sell กี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้แนะนำว่าให้จำ previous sentiment ก็คือจำเลขก่อนหน้านี้ด้วยว่ามันเลขนั้น มันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมันกำลังดันไปทางไหน นะครับผม 57% sell ตรงนี้ยกตัวอย่าง ณ ปัจจุบันเป็น 57% sell คุณจำได้ว่ามันเป็น57% sell ในอนาคตมันดันขึ้นเป็น 60-70%ไหม หรือว่ามันลดลงเป็นเนี่ย ตอนนี้เป็น 60%แล้ว ตอนนี้มันดันขึ้น แสดงว่าคนเข้า sell เยอะขึ้น เนี่ยครับ เห็นแบบ real time เลยนะครับผมตะกี้50ตอนนี้ 60%แล้ว เพราะฉะนั้นคุณเห็นแล้วว่าแบบนี้มันดันขึ้นเป็น sell ถ้าปัจจุบันนะครับผม มันสามารถ sell ได้ คุณก็เข้า sell ได้ แต่ตอนนี้ยังเข้า sell ไม่ได้ ยังต้องรอ MACD ทะลุภูเขาออกไป แล้วก็ให้รอเส้นสีน้ำเงินตัดไปอยู่บนแดงก่อนนะครับผมน้ำเงินตัดอยู่บนแดงแต่อยู่บนภูเขาแบบนี้ไม่เข้า ตรงนี้มีอธิบายอย่างละเอียดแล้วใน EP ก่อนหน้านี้ก็ EP อีกก่อนหน้านี้อีกอันหนึ่งก็คือ87 88 89มีอธิบายดีแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับผมดังนั้น ต้องย้อนกลับไปดูอย่างละเอียดแล้วกัน ตรงนี้จะสอนคร่าวๆอธิบายให้เข้าใจคร่าวๆนะครับผม อย่างเช่นตรงนี้มันอยู่บนภูเขาแต่ตัดลงเราไม่ควรเข้า buy ไม่แนะนำแต่ถ้าอยู่ใต้ภูเขาหรือว่าใต้ level zero นะครับผม แล้วมีการกระโดดออกมาแบบนี้ แล้วมีการตัดแบบนี้ คุณสามารถเข้า buy ได้ น้ำเงินอยู่ใต้แดง buy น้ำเงินอยู่บนแดง sell ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่บนยอดภูเขาและใต้ดินภูเขาด้วยนะครับผม เข้าใจนะเข้าใจนะครับผม ดูกราฟประกอบว่าตรงแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณ buy ตรงนี้กราฟเป็นลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เห็นได้ชัดเจนพิสูจน์ได้ชัดเจนนะครับ backtesting ดูนะครับ กระโดดออกมา sell ตัดออกไป sell แบบนี้นะครับ ทะลุเส้นสีฟ้าลงมา sell แบบนี้นะครับ มันสามารถเห็นได้ชัดเจนนะครับผม ดูหลายๆ confirm นะครับ Green Zone Red Zone MA ฟ้า MA ฟ้าเนี่ยใช้บอกเทรนส่วนมาก MA ฟ้าเนี่ยจะใช้ดูเทรนเฉยๆ ก็คือถ้ากราฟมันอยู่เหนือ MA ฟ้าคือเป็นเทรนขาขึ้น กราฟอยู่ใต้ MA ฟ้าคือเป็นเทรนขาลง แบบนี้นะครับใต้เป็นเทรนขาลง เพราะฉะนั้น จำง่ายๆเลย ฟ้าจะวิ่งไปหา MA ฟ้าเสมอกราฟจะวิ่งกลับไปหา MA สีฟ้าเสมอนะครับผม แบบนี้ เนี่ยทะลุขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้นพอกลับลงมาก็ เป็นเทรนขาลง แต่บางทีมันอาจจะไม่ทะลุตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเราถึงต้องมี stop loss ไว้ เพราะบางทีซิกแต่ถ้าคุณเข้ามันก็มากำไรตรงนี้ อาจจะรอนานหน่อย2 3 4 5อาทิตย์ก็มันถือรอได้ ถ้าคุณรักษา margin level เอาไว้นะครับ มันสามารถรอได้นะตลาด ไม่ใช่ว่าขาดทุนโอ้ยตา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 ยไม่ใช่ มันสามารถรอได้สักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแต่คุณก็ควรจะตั้ง stop loss ไว้ หรือตัดสินใจขาดทุนเอาไว้เมื่อจำนวนมันไม่ค่อยโอเคแล้ว หรือลักษณะกราฟดูไม่ค่อยดีแล้วดู MACD ดูอะไรแล้ว มันไม่มาทางเราคุณอาจจะตัดขาดทุนไปนะครับผม นั้นคุณจะต้องวางแผนการเทรดดีๆ อาจจะไม่กำไรเป๊ะๆตลอด แต่ถามว่าดูตามสูตรหรือ backtesting คุณก็ไปศึกษาดูเนี่ยดูแบบเนี้ย มันสามารถเป็นไปได้บ่อยแค่ไหนในการที่คุณจะทำกำไรในตลาดนี้ คุณต้องไปวิเคราะห์คิดแยกแยะดูนะครับผม ว่าเอ๊ะมันสามารถทำกำไรได้บ่อยแค่ไหน แล้วขาดทุน บ่อยแค่ไหนกำไรมากกว่าขาดทุนไหมกำไรบ่อยกว่าขาดทุนหรือไม่ คุณต้องไปวิเคราะห์ดู แต่บางทีมันมี error มันมี สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้มันคุณมี stop loss มีบางทีอาจจะขาดทุนคุณอาจแต่แนะนำให้ฝึกดีๆ ฝึกทำกำไรให้เป็นถ้าคุณทำอะไรเป็นแล้ว โอกาสรอดมีสูง โอกาสอยู่ในตลาดระยะยาวมีสูง อย่าพยายามชนะตลาดแต่พยายามอยู่กับตลาดให้ได้นานๆ เพื่อที่จะได้กินไปนานๆนะครับผม หากคุณรู้วิธีทำกำไรแล้วเนี่ย คุณอยู่กับมันได้ตลอดนะครับผม รักษา margin level ค่อยๆเก็บกำไรไป บางทีมีขาดทุน บางทีคุณอาจจะเก็บมา10ไม้ ขาดทุน2-3ไม้ มันก็ถือว่ากำไรมากกว่าขาดทุนอยู่นะครับผม สามารถเก็บกำไรคืนได้ตลอดนะครับ พยายามฝึกดีๆก่อนที่จะลงมือเทรดนะครับ ฝึก demo ทำความเข้าใจให้ชำนาญกับแอป มีความชำนาญกับแอปขึ้นมา แล้วถึงจะ ลงมือเทรดนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันอัปเดตขึ้นมาทำให้วาดง่ายขึ้นนะครับ แต่ตอนวาด เรื่องวาดกรอบนี้สอนไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ คลิปที่เท่าไหร่ หน้า186 187ประมาณนี้นะครับ ต้องคอยเช็คขนาดตลอดว่ามันได้120หรือเปล่านะครับผม เมื่อกี้มันยังเป็นเหมือนกับอันเล็กอยู่เลย เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับนี่ได้ บางทีอาจต้อง กดมุมซ้ายลูกศร back กลับไปแล้วกดเข้ามาใหม่นะครับผมถ้าเกิดมันเคลื่อนหรืออะไรแล้วก็เช็คดู นะครับประมาณ120 pip ได้อยู่นะครับ แล้วก็เอาวางเอาไว้ รอกราฟทะลุ ด้านบนคือ sell area นะครับผม ถ้าคุณไม่ใช้ Green Zone Red Zone ก็อาจจะใช้ MACD ก็ได้นะครับก็คือแล้วแต่ว่าตอนนี้มันมีอาวุธหลากหลายมี 4-5 ตัวอาวุธของเราแล้วคุณก็เอาไปพลิกแพลงใช้ได้ว่าเอ๊ะจะใช้อันไหนหรือรอยิ่งถ้ามันหลายๆ confirm เช่น Green Zone Red Zone ก็ confirm EMA สีฟ้าก็ confirm แล้วก็MACD ก็ confirm แล้วก็ Sentiment ก็ confirm แบบเนี้ยคือเรียกว่าเป็น strong เลยคือสามารถ เปิดล็อตใหญ่ก็ได้หรือว่าเปิดหลายไม้ก็ได้เพื่อความมั่นใจแบบนี้นะครับผม ดูหลายๆ confirm นะครับ Green Zone Red Zone ก็ดีอยู่แล้วนะครับผม MACD ตอนนี้เอามาช่วยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่มันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นอ่ะตอนนี้พูดง่ายคือตอนนี้สูตรที่สอนไปมันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นใครไม่เข้าใจไปดู EP 150 จนถึง EP นี้ดูให้ครบก่อนดูอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนั่งดูแล้วก็จดออกมาศึกษา study ด้วยตัวเองศึกษาจดออกมาแล้วก็ค่อยลงมือฝึกเทรดตามทีหลังหลังจากที่ดูจบแล้วมีความเข้าใจแล้วค่อยลงมือฝึกเทรดมีความชำนาญกับแอปทุกอย่างเริ่มเข้าใจมีความเข้าใจทุกอย่างชัดเจนค่อยตัดสินใจที่จะลงทุนกับเงินจริงๆนะครับผม ย้ำว่าจะต้องทำกำไรให้ได้ติดต่อกัน 40-50 ไม้หรือว่าทำกำไรใน demo ให้ได้เยอะๆโดยการฝึกจากทุนน้อยๆใน demo แล้วเก็บกำไรให้ได้เยอะๆแบบนั้นคือคุณเก่งแล้วไปเทรดเงินจริงได้เลยนะครับผม Market Sentiment ลดลงมาที่ 56% อีกแล้วเห็นไหมเพราะนั้นคุณต้องจำดีๆ Sentiment ตรงนี้นะครับ เราสามารถดูได้คนเข้า buy sell เยอะแค่ไหนนะครับ ตอนนี้มันยัง 50-50 ก็คือไม่ควรเทรดเพราะว่ามันใกล้ EMA ส้มก็คือมัน sideway นะครับผมอาการ sideway ตอนนี้ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย 100% Market Sentiment Sell 100% NZD USD นะครับผม ไอ้นี่ต้องรอดูอัปเดตสักนิดหนึ่งนะครับผม ใกล้แล้วนะครับใกล้ sell แล้ว อาจจะต้องรอ MACD กระโดดออกมาแล้วก็น้ำเงินตัดไปอยู่บนแดงสักนิดหนึ่งแล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับผมแต่รู้สึกว่า ประชากรหลายคนอาจจะเข้าไปก่อนแล้วนะครับ 100% ตรงนี้นะครับ คนเข้า sell 100% นะครับผม อันนี้เปอร์เซ็นต์ buy มากกว่านะครับสำหรับ AUD USD อ๋อเพราะกราฟมันลงมาคนก็เข้า buy นะครับผมก็เป็นเรื่องปกตินะกราฟต่ำๆคน buy โอ้โหนี่ 100% เลยนะครับ sell ไม่ต้องสืบเดี๋ยวกราฟลงแน่นอน คุณเห็น reaction จากกราฟได้ อีกไม่นานคุณอาจจะเห็น reaction จากกราฟกราฟก็เริ่มเป็นสีส้มลงมา ถ้าคน sell เยอะ ถ้าคน buy เยอะกราฟก็เป็นสีเขียวขึ้นไปนะครับนั้นมันมีจุดสังเกตหลายอย่างตัวช่วยเยอะเอานี่ก็100%กัน NZD CAD แสดงว่า พูดง่ายๆแล้วนี้ NZD อาจจะอ่อนนะครับผมนิวซีแลนด์อาจจะอ่อนค่าเงินวันนี้เนาะ100%หมดเลย ไม่งั้นก็อาจจะเป็น ระบบยังไม่ทันได้อัปเดตอาจต้องรอดูหน่อยนะครับผมรี buy 80%นะครับ GBP NZD อ้าวแสดงว่าขนาด GBP NZD ยัง buy แสดงว่าวันนี้ NZD น่าจะอ่อนนะครับผมน่าจะ confirm แล้วว่าน่าจะอ่อน มีตัวนี้ที่ยังไม่ควรเข้านะครับ 75%เพราะมันขัดกับตัวอื่นในตัวอื่นบอกว่า NZD จะอ่อนแต่ตัวนี้ กลับบอกว่า NZD จะแข็งเพราะว่าเป็น buy นะครับ เพราะนั้นอาจจะเอาตัวกี้อาจจะไม่น่าเทรดอาจจะมาเทรด เพราะว่าคู่หลักของเรา4ตัวคือด้านบนนี้นะครับผมถ้าเข้าได้เข้าแค่เข้าที่คู่หลักดีกว่า แล้วก็พวกรองลงมาก็โอเคนะครับ ตัวที่เป็น CHF เนี่ยก็อาจจะวิ่งช้าหน่อยเหมือนกัน วิ่งค่อนข้างช้าเหมือนกันนะครับผม เหมือนกับ JPY JPY CHF กับ CAD เนี่ยจะวิ่งค่อนข้างช้านะครับผมความจริงจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้อยากให้มั่นใจคือรอ MACD สักนิดก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองไปฝึกดูตามนี้ทำความเข้าใจดูหากไม่เข้าใจยังไง ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ EP 150 ขึ้นมา หรือย้อนกลับไปดู ต่ำกว่านั้นก็ได้เก่ากว่านั้นก็ได้ หรือจะดูทั้งหมดเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณก็จะมีอาวุธมากขึ้น หรือมีความรู้ในเรื่องนี้มากขึ้นนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะครับผมจะสมัคร demo จะสมัครเงินจริงใช้ลิงก์เดียวกันนะครับผมแนะนำให้สมัครเปิดเงินจริงไปเลยนะครับผมเพราะตอนสุดท้ายจะได้ไม่ต้องมารอนะครับ ก็คือ สมัครเงินจริง แล้วก็ขอเปิด demo ใช้บัญชีทดลองไปก่อน โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับผมก็เท่านั้นเอง ย้ำว่าศึกษาให้ดีก่อนดู indicator ทุกตัวตรงนี้ให้เป็นก่อน ค่อยๆดูไปทีละคลิป ค่อยๆศึกษาไปทีละอย่าง แนะนำจากปัจจุบันเนี่ยหรือว่า season ปัจจุบันวัตถุปัจจุบันก็คือดูจาก EP 150 ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันได้เลยนะครับผม แล้วก็จะย้อนไปดู EP ก่อนหน้านั้น เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมเพื่อหาจุดเข้าสวยๆอะไรก็แล้วแต่เพราะมันมีสอนหมดสอนจุดเข้าที่ดีสอนทุกอย่างมีหมดแล้วนะครับผมไปดูใน playlist ได้ใน YouTube เนาะ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณครับ